สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนตีห้า กำลังสิออกเดินทางนะพี่น้อง กำลังแต่งตัวค่ะ ไปบ้านแม่ย่ากันนะคะ ไปรดน้ำดำหัวขอพรค่ะ โอ๊ยแต่รู้สึกว่าจะตาตูบตาโปซะเหลือเกินนะคะ อาจจะออกเดินทางกันอีกสักครู่นะคะ ตอนนี้สิตีห้าครึ่งแล้วเขาว่าสิออกแต่ตีห้า ตื่นสายตื่นตีห้าเพื่อโน่นนี่นั่น เสื้อผ้ากลับไปสุดสองสุดนี่แหละพี่น้องไอ้พอได้เปลี่ยนนะคะ นางเลโอไม่ต้องให้นางถือหรอก ของที่จะไปฝากแม่ย่ากับหน่อไม้ค่ะนางเพิ่นบอกว่าอยากกินแกงหน่อไม้อีกแล้ว บ่เอาหยังหลายดอก แกงหน่อไม้กับบักม่วงจักหน่อย ไปเตรียมไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยได้ออกก็หกโมงพอดีพี่น้องเอ้ย <laughs> สวยอีกแล้วว่าสิออกแต่เช้าเพราะเพื่อฮอดพู้นสิบ่เกือบเที่ยงคือเก่าพู้นล่ะพี่น้อง เดินทางไปบ้านแม่ย่ากันออกมาถอนซองหันซองนี้หั่นแหละสาดกันย่างๆนั่นแหละ เดี๋ยวจะติดตามไปพี่น้องค่ะว่าสิฮอดพู้นจักโมงพี่งอกเขาสิสาดน้ำนะคะ ไปสวยตะเกียวสิออกรถตีห้าไปเดินทางเต้นแว่นเต้นแว่นอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เอาครบหรือยังหน่อไม้ได้แต่หน่อไม้กับหมักม่วงพี่น้องเอ้ยติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องโหดแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็ฮอด เมื่อยเหงานอนมาสุดทาง <laughs> โหดว่าฮ้อนว่าหนเงียบเซเว่สงกรานต์ก็เขาบ่เห็นว่าเขาสาดน้ำสาดในหยังซ้ำแม่ก็บ่อยู่เพิ่นยังไปผูกแขนอยู่ยังบ่ทันได้มาเขาก็มาฮอด นั่งรถเทื่อนี้สามชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่โหขับรถบ่ได้ขับเร็วสามชั่วโมงครึ่งพอดีนี่พี่น้องมากินข้าวมาเฮาก็มาฮอดซื้อปิ้งไก่มาปงบ่แม่นมาคืนบ่แล้วบ่ซื้อมาเมื่อก่อนมันบ่อยากสุกแม่ก็บ่อยู่แม่ไปผูกแขนว่าสิกินบ่น้องชายบอกปากว่ากินปลาปลาไม่ใช่ ฮะ
กับฉันยังบอกว่า
ละ เจ้าอีหยัง
โอ้ยเขาก็ได้ เขาอีแม่ก็ได้
อืมมันก็เป็นนั่นเนี่ย
เออคือเป็นอย่างนี้เขาบูดนี่ มีติ๊บเดียวนี่
มันเสียแล้วนั่นน่ะ
มีติ๊บเดียวได้นี่ เขาก็ได้ โอ้ยจังไหนเนาะ ยังไงคือใส่สิอุ่นแล้วอุ่นอีก
อืม
เจ็บไหม สิกินได้จังได
ผู้ใด เอาผู้โทรมาฮัลโหล เขาไปโทรหาใคร เอา ฮัลโหล โอ้ย สงสัยมันโทรเองคือว่าไม่ได้โทร <laughs> โทษโทษ นั่นลายใส่ เตี้ยตัวอ้วน
ไปมา
มันจะกินได้บ่
เออไปมาเขาก่อน โอ้ยเดี๋ยวเนาะเขากันอยู่แต่แดด
ข้าวมันเสียแหละแล้วยังอุ่นอยู่ ก็ได้กินแต่ปิ้งไก่นี่แล้วค่ะนะ มามาเศร้าหน้าหมองนะ อืมหิวข้าวข้าวเศร้ายังไม่ทันกินพี่น้องเลย ฮะ อ๋อบ่แล้วข้าว ของฝากก็ไม่ได้ยังดอกพี่น้องเลย ลูกกระซับเอาหน่อยตั้งแต่เมื่อคืนมันจนแก่แล้ว มันคืนมันก็บ่แสบเลย สงกรานต์ทำไมมันเงียบซีรี
เอาใหม่ เอาใหม่กันเอาใหม่โอ้ย เขาไปเล่นแกงกันแถวนี้อุ้ยเขาบดเล่นกันเพื่อน แต่เก่า
แถวบ้านก็ว่ามีคนเล่น
มีใช้กับบ่มี
โอ้ยมันแก่มาแล้วเฮ้ย
อยู่ในเมืองกับบ่มี นี่
เนาะในเมืองคงก็ฮับเบอร์ในนาปงก็ฮับเบอร์
บ่ได้เล่นบ่ได้หยัง
นี่ชิซื้อซื้อมาแกงน้ำใหม่สักคนกิน
ซื้อน้ำกินต่อ
สปริงนะ
เอาน้ำสติ้งเหรอ
เอาสปริง
บ่เอาเบียร์วะ
โอ้ย เมื่อยตายแล้วเมื่อวานนี่ก็กิน
เจ๊ อย่างกัน
แกงน้ำใหม่ไว้แก่แล้วพี่น้อง แก่มาเลย <laughs> มันแก่มาเลย
ไปกับคนก็สไลด์ ไปกับมีหมองนั่ง
แม่เขาก็มาเลย
แดดกับแดด
มาแต่ผูกแขน ทำไมกับแก่แก่
สบายดีไหม มุกหนีบ
บายดี
มา มาแต่เฮิงปะใด
ลูกมาหา
ลูกชายมาแต่โมงใด
เอามาแล้วมันก็ได้สามวัน
เอา มันจะไปมาอีกวะ
มันสิมีอะไรมันอื่นมันเอาหมู่มันโถ ให้มันไปเลยนะ
สิมาเวียงเขาเพิ่นไปกรุงเทพ
มันบ่ฮู้เลยมันสิบอกมัน
ยอมมันบ่
ทำบักทำบักสามเลยมันอยากหาตาย สนใจนะมันได้แม่
อ่า กินชีวิตผู้เดียวนะบ่เว้านำหมู่บ่ อืมบ่เลยนั่นน่ะ
ใจเอง เลี้ยงมันดีเปิดเป็นหมอ
บ่มีเห็ดบ่แม่
อันให้เราไปซื้อ
นี่เขาขาย เสีย
เห็ดขอนบ่มีผักขาซ้ำ คิดว่าผักขาใส่อยู่บ้านมีผักขาเนาะ
ผักขะแยง
เออข้างหนึ่ง
ขะแยง
ผักขาผักขะแยงก็บ่มีขะแยงแห้งก็บ่มี
ยามตอนก็บ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ยได้แต่หน่อไม้หน่อไม้เหี่ยว สับไปสับมาแต่เมื่อคืน
หน่อไม้ก็หน่อไม้ก็
เพราะว่ามาแต่บ้านบ่าวเอื้อก็
หน่อไม้เขาขายก็
จน สามทุ่ม
มันก็บ่พอกันกินดอกเขาก็
บอก
คนเขาก็กิน
มันบ่มันบ่ออกแล้วช่วงนี้นะมัน
มันบ่ออกล่ะ
อืม
เละมันแห้งมันอันนั้น
ฝนมันบ่ตก
นี่ก็ได้หลายเติบอยู่
เอ้ยเดี๋ยวกินอ่า
อืม ใส่โน่นใส่นี่ใส่นั่น
ป้า
ว้ายแห่หมอย
น้อยผักมาหายบ้าน
น้อยซะ
พอมีคน
ฝากปลามาให้กิน
โลหนึ่งเลยตู้เย็นแม่ ใส่เสีย
เดี๋ยวไฟไปแกง
ปีกินก็จะนำมา
ติดไฟกัน
เก็บอย่างไว้
เฮ็ดให้
<laughs> เขียนไป <laughs>
น้ำครัว
เบื่อแกงหน่อไม้ มาก็มากินแกงหน่อไม้นะแกงหน่อไม้ก็บ่มีหยังบ่มีหยังใส่มีแต่หน่อไม้เปล่าเปล่า
ก็แกงหน่อไม้ไง แกงหน่อไม้ร้อนๆลูกต้องใส่อย่าง ของแซ่บ มีข้าวเบื่อ อย่างอื่นเพิ่นก็บ่อยากเด้ กินอย่าง หน้าตาแบบ ไม่น่ารับประทานมันบ่มีอิหยังใส่ แกงหน่อไม้ให้แม่ย่ากินก็บ่เป็นตาแซ่บดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> แกงใส่กระเบือซื่อๆนี่แหละบ่ต้องใส่หยังดอก แซ่บคือเก่า
เออเอามาปิดโลดเขาบ่โฟกัสดอกเขาโฟกัสตรงที่ของมันแซ่บพู้น เขาบ่ได้มาเบิ่งดอกฝาหม้อมันบ่มีหูน่ะ
เวลาจับมันก็ต้องจับแบบนี้แหละพี่น้อง
เออ
มีตังนั่งนะเป็นยังตัง
มันสิจับแบบนี้บ่ได้นะ
แม่
คุณเซอร์ เขาเบื่อคุณคุณเลย หอดมาหอดแล้วสิกินข้าวแซ่บๆกันว่า
ข้าวบ่มี
ข้าวกระเปื่อย เหนื่อยนะ ยังไม่จืดนะ
อือ สิแซ่บอยู่บ่
มันคือขุนลายเธอเขาเบื่อมันลายโพ มันบ่มีเครื่องใจ เรามารอกินค่ะ
อ๋อ ข้าวเบื่อ เธอข้าวเบื่อคือหลายแท้
เฮ้ยบัดมันเย็นมันกะอันนั้นอันนั้นนะ โอ้ย ฮ้อนนี่พี่น้องเอ้ยไปไสมาไสไปทางใดก็แต่ฮ้อน ค่ะให้นาง นางโอมาสายข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยกินข้าวหิวข้าวมาแต่มื้อเช้ามาตั้งใจสิกินซื้อปิ้งไก่มาแต่ หน้าปงเข้ามาว่าสิกินข้าวก็เหนื่อย เลยได้มามาข้าวกว่าสิได้กินตอนนี้สิบเอ็ดโมง สิบสองโมงแล้วจ้ายังบ่ทันได้กินข้าวเช้า
จักว่าหม้อนึ่งไข่บ่จัก
มันสิไข่ยังเอายาแก้ไขให้มันกินเหรอ
ต้องมาก
แล้วก็สิมากินข้าวแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยไว้ให้คุณแม่
เอ้า ข้าวมันเหนื่อยแล้วไง หุงมันก็เหนื่อย
แล้วก็สินอนพักผ่อนก่อนเพราะว่านั่งรถมาก็เหงานอนมาสุดทางตื่นแต่เช้า <laughs> พอได้พักผ่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สิถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำนี่ก็ตอนค่ำๆก็สิพากันเข้าไป ในเมืองไปซื้อ ถุงอันมาใส่ เงินสิเฮ็ดต้นทาริโอเพิ่นสิเฮ็ดต้น ให้พ่อให้แม่ใหญ่แม่ใหญ่เพิ่น แล้วก็เตรียมน้ำอบน้ำหอมสิมาส่ง แม่ย่าเนาะพี่น้องเอ้ยติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุขคนจังได้ เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจสซี่กับลีโอเด้อเด้อจ้ามาบัดยาครั้งที่สองกะเมื่อยหม่อยซอยเหม็น <sighs>